สำหรับสัญลักษณ์ของ Directional Control Valve หรือวาล์วบังคับทิศทาง ก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1 ครับ สัญลักษณ์ที่แทนเป็นรูปสี่เหลี่ยมหมายถึงตำแหน่งของวาล์วนะครับ เราจะใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยม 2. สัญลักษณ์รูปลูกศรครับที่จะปรากฏอยู่ในตำแหน่งของวาล์วนะครับ สัญลักษณ์ลูกศรเราเรียกว่าลมผ่านได้ ลมผ่านได้คือแบบนี้ครับ 1. สัญลักษณ์ลูกศรเนี่ยนะครับจะมีจุดต่อลมอยู่ 2 จุด จุดที่ 1 จุดที่2นะครับนั่นแสดงว่าลูกศร 1 ตัวมีจุดต่อลมอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดนี้และจุดนี้ ถ้าสมมุติมีการต่อลมเข้าจุดที่ 1 และลมไหลเข้าไป ลมสามารถที่จะไหลออกรูด้านบนได้เลยนะครับ เราเลยเรียกว่า สัญลักษณ์ลมผ่านได้นะครับ ถ้าในกรณีที่มีสัญลักษณ์ลูกศรอยู่ 2 ตัวในตำแหน่งวาล์วตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราจะมีจุดต่อลมอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ก็คือ 1. สัญลักษณ์ลูกศรมีจุดต่อลมอยู่ 2 จุดครับ 1 2 ถ้ามี 2 ตัวก็มี 4 จุดต่อนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ลมผ่านได้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปลูกศร สัญลักษณ์ตัวถัดมาครับเป็นสัญลักษณ์ลมผ่านไม่ได้ เราใช้แทนสัญลักษณ์เป็นรูปตัว T นะครับ เราก็จะเห็นตัว T เนี่ยปรากฏอยู่ในตำแหน่งของวาล์วนะครับ จะกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ ตัว T ก็คือลมผ่านไม่ได้ วิธีการสังเกตก็คืออย่างนี้ครับ ตัว T 1 ตัวจะมีจุดต่อลม 1 จุดนะครับ เช่นตัวนี้ครับ จุดต่อจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัว T ด้านบนครับ จุดต่อลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีแค่จุดเดียว สมมุติว่ามีการต่อลมเข้าตัว T จุดนี้นะครับ ลมที่ต่อเข้ามานะครับ ลมเข้าไปปั๊บ ลมไหลออกต่อไปไหนไม่ได้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ทางตันนะครับ นั่นแสดงว่าลมเข้าได้อย่างเดียวออกไม่ได้นะครับ เราเรียกว่าลมผ่านไม่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วสัญลักษณ์ตัว T 1 ตัวเนี่ยมีจุดต่อลมอยู่ 1 จุดนะครับ ตอนนี้มีตัว T 2 ตัว นั่นเท่ากับว่ามีจุดต่อลมอยู่ 1 2 2 จุดนั่นเองนะครับ และสัญลักษณ์ถัดมาครับ เป็นสัญลักษณ์กลไกบังคับการทำงานของวาล์วนะครับ สัญลักษณ์เหล่านี้จะปรากฏอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาของตำแหน่งวาล์วนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่ซ้ายและขวานี้มันก็คือกลไกบังคับการทำงานของวาล์วนะครับ สำหรับสัญลักษณ์ของกลไกบังคับการทำงานของวาล์ว ก็จะมีสัญลักษณ์ ที่ ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สัญลักษณ์ การใช้ปุ่มกดทั่วไป การใช้มือกด การใช้คันโยก การใช้เท้าเหยียบ การใช้กลไกภายนอก การใช้ลูกกลิ้งนะครับ หรือลูกกลิ้ง2ทิศทาง การใช้ลูกกลิ้งทางเดียว การใช้สปริง การใช้ลม ในส่วนของการใช้ลมจะมีสัญลักษณ์ที่นอกเหนือจากรูปนี้ อีก2ตัวนะครับ ที่เราจะใช้กันในการเรียนการสอน ยกตัวอย่างเช่น สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเส้นปะแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อันนี้เราก็เรียกว่าสัญลักษณ์การ สั่งงานด้วยลมนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งครับ เป็นสัญลักษณ์ รูปนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์การสั่งงานด้วยลมเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์การสั่งงานด้วยลม ทางอ้อม นะครับ สัญลักษณ์รูปนี้เป็นสัญลักษณ์การใช้แม่เหล็กไฟฟ้า หรือเราเรียกว่าโซลีนอยด์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการ ใช้มือดึงหรือดัน หรือเราจะเรียกว่าการสั่งงานด้วยคันโยกล็อกตำแหน่งก็ได้นะครับ ทีนี้กลไกบังคับการทำงานของวาล์วจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ประเภท นะครับ ได้แก่ 1. กลไกการบังคับวาล์วด้วยการใช้กล้ามเนื้อ ในส่วนของการใช้กล้ามเนื้อก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ดังต่อไปนี้ครับ สัญลักษณ์ปุ่มกดทั่วไป นะครับ สัญลักษณ์ปุ่มกดทั่วไปล็อกตำแหน่ง ใช้มือกด ใช้มือกดล็อกตำแหน่ง ใช้คันโยก ใช้คันโยกล็อกตำแหน่ง ใช้เท้าเหยียบ ใช้เท้าเหยียบล็อกตำแหน่งนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นกลไกบังคับการทำงานของวาล์วโดยใช้กล้ามเนื้อนะครับ การใช้กล้ามเนื้อก็คือการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ในการสั่งงานให้วาล์วเกิดการทำงานนะครับ อย่างเช่น เอามือไปกดปุ่มกดเห็นไหมครับ ใช้มือดันคันโยก ใช้เท้าไปเหยียบนะครับ 2. การบังคับวาล์วแบบใช้กลไก ยกตัวอย่างเช่น การใช้สปริงนะครับ สปริงถือว่าเป็น ประเภทของกลไกนะครับ การใช้กลไกภายนอก การใช้ลูกกลิ้งทำงานทิศทางเดียว การใช้ลูกกลิ้งทำงาน2ทิศทาง นะครับ หลักๆในส่วนของการใช้กลไกก็จะมี สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 3. การบังคับวาล์วด้วยการใช้ลม นะครับ เราก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์รูปลูกศรแบบนี้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นลูกศรหัวทึบๆนะครับ หรือเป็นเส้นประนะครับ ก็ในส่วนของการสั่งงานด้วยลมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สัญลักษณ์ด้วยกันนะครับ ที่เราจะเห็นใช้งานนะครับ อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นประเภทที่ 3 ประเภทของการใช้ลมสั่งงาน 4. การควบคุมวาล์วด้วยการใช้ไฟฟ้า เราก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะครับ หรือเราเรียกกันว่าโซลินอยด์นะครับ ก็คือแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็ได้ครับ อย่างเช่นรูปนี้อยู่ฝั่งซ้าย นะครับ รูปนี้อยู่ฝั่งขวา นะครับ อันนี้เป็นการสั่งงาน วาล์ว แบบที่ 4 นะครับ แบบการใช้ไฟฟ้า 5. การควบคุมวาล์วแบบผสม นะครับ ในการควบคุมวาล์วแบบผสมนั้นหมายถึงการใช้กลไกในการควบคุมวาล์วมากกว่า 1 ตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รูปนี้ผมใช้กลไกอยู่ 2 ตัวนะครับ ลมกับแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ 2 ตัว นะครับ อันนี้ก็ 3 ตัวนะครับ ก็คือ มีการใช้กลไกมากกว่า 1 ตัวนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าแบบผสม ทีนี้แบบผสมมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบครับ รูปแบบที่1นะครับ เช่นรูปแบบนี้ครับ รูปแบบที่ 1 เราเรียกว่าการผสมแบบอนุกรม อนุกรมหมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าสั่งงานด้วยลมเพียงอย่างเดียว นะครับ ไฟฟ้าไม่สั่งงาน วาล์วจะไม่สามารถทำงานได้ หรือ ถ้าสั่งงานด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่ไม่สั่งงานลม นะครับ อย่างนี้วาล์วก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ วาล์วจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อสั่งงานด้วยลมแล้วก็ไฟฟ้าร่วมกันนะครับ เราเรียกว่าแบบ อนุกรมนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ผมขอใช้ วงจรไฟฟ้าในการเอามาสาธิต นะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมจะทำให้หลอดไฟหลอดนี้ติดนะครับ ซึ่งหลอดไฟจะติดได้นั้น ผมต้องสั่งสวิตช์ ผมมีสวิตช์อยู่ 2 ตัวครับ S1 กับ S2 นะครับ ก็ต้องกดสวิตช์เพื่อให้หลอดไฟติดนะครับ ตัวอย่างครับ ผมกดสวิตช์ S1 ตัวเดียวนะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟไม่ติด ผมกด S2 ตัวเดียว เห็นไหมครับ หลอดไฟก็จะไม่ติดนะครับ การที่หลอดไฟจะติดได้นั้น สวิตช์ทั้งคู่ต้องทำงานครับ ตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างเห็นไหมครับ นี่ครับ สวิตช์ทั้งคู่ต้องทำงาน นะครับ หลอดไฟจึงจะติด เช่นเดียวกันครับ การที่เราจะสั่งให้วาล์วตัวนี้ทำงานได้นั้น เราต้องสั่งลมและไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ เราเรียกแบบนี้ว่าแบบอนุกรม แบบที่2นะครับ แบบที่2เราเรียกแบบนี้ว่าแบบขนานครับ เห็นไหมครับ การ ใส่กลไกจะใส่แตกต่างกันนะครับ ถ้าแบบขนานจะใส่คู่กันอย่างนี้ นะครับ แบบขนานหมายความว่า จะสั่งให้วาล์วทำงาน เราสั่งแค่ปุ่มกดทั่วไปเพียงอย่างเดียว วาล์วก็ทำงานได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องสั่งไฟฟ้านะครับ วาล์วก็ทำงานได้ หรือ เราจะสั่งให้ไฟฟ้าทำงาน แต่เราจะ ไม่สั่งปุ่มกดปุ่มนี้นะครับ วาล์วก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบผสม แบบที่2นะครับ หรือเราเรียกว่าแบบขนานนี้ก็คือเราสามารถเลือกใช้กลไกได้นะครับ จะใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ นะครับ ตัวอย่างครับ ตัวอย่าง ผมจะต่อวงจรนี้ให้เป็นวงจรการทำงานแบบขนาน ก็คือยังคงมีสวิตช์2ตัวนะครับ มีสวิตช์2ตัว จะเห็นได้ว่าการสั่งงานให้หลอดไฟติดนั้น ผมต้องกดที่สวิตช์เนาะนะครับ อย่างเช่นผมกด S1 เห็นไหมครับ หลอดไฟก็ติดนะครับ ผมไม่กด S2 เห็นไหมครับ หลอดไฟก็ยังติดนะครับ หรือผมไม่ต้องการกด S1 แต่กด S2 เห็นไหมครับ หลอดไฟก็ทำงาน เช่นเดียวกันครับ ถ้าสั่งงานให้วาล์วทำงานเนี่ย เราจะสั่ง ปุ่มกดทั่วไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือไม่เราจะสั่งแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะครับ สามารถเลือกสั่งงานได้ เราเรียกแบบนี้ว่าแบบ ขนาน นะครับ ส่วนแบบที่3ครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า ผสมระหว่างอนุกรมและขนานอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็จะมีการสั่งงานในรูปแบบ2ตัวนี้นะครับ ร่วมกัน นะครับ แบบที่3นั่นเอง สำหรับการอ่านสัญลักษณ์ในส่วนของ สัญลักษณ์บังคับวาล์วแบบผสมนะครับ ก็จะมีการอ่าน สัญลักษณ์วาล์ว ดังนี้ครับ 1 ครับ ผสมแบบอนุกรมเวลาอ่านนะครับ บังคับการทำงานด้วยลมและแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับเวลาอ่านเน้นใช้คำว่าและนะครับ บังคับการทำงานด้วยลมและแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วน การอ่านกลไกบังคับวาล์วในส่วนที่2นะครับส่วนของแบบขนานอ่านแบบนี้ครับ คือ บังคับการทำงาน ด้วย ปุ่มกดทั่วไปหรือแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับในส่วนนี้เราจะเน้นใช้คำว่าหรือนะครับ บังคับการทำงานด้วยปุ่มกดทั่วไปหรือแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับข้อแตกต่างระหว่าง อนุกรมและขนานก็คือถ้าเป็นอนุกรมใช้คำว่าและ ถ้าเป็นขนานใช้คำว่าหรือ นะครับ ส่วนการอ่านวาล์ว แบบ ผสมนะครับในส่วนของมีทั้งอนุกรมและขนานอยู่ด้วยกันนะครับเราเรียกว่าเป็นการผสมแบบที่3วิธีการอ่านแบบนี้ครับ บังคับการทำงาน ด้วยปุ่มกดทั่วไป และลม หรือ บังคับการทำงานด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าและลม นะครับนี่เป็นตัวอย่างการเรียก ชื่อ กลไกใน ส่วนของการผสม